สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าท่านผู้ชมสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันศุกร์ที่สิบสองมกราคมหกเจ็ดนะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขเส้นสมุดเฮาลาวพัฒนาเขาเต็มๆนะคุณผู้ชม เซียนเน้นให้สามแปดนะคะ ดอกจันไปเลยนะคุณผู้ชมกะมาเต็มๆเลยนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนสมุดไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆเลยค่ะเด้อเลขสามตัวงวดที่ผ่านมาเกือบสามตัวแตกนะคะเซียนจัดให้หนึ่งสี่เก้านะคะเลขไปออกสามเก้าหนึ่งนะคุณผู้ชมผิดโตเดียวอีหลีนะคะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขสองตัวเซียนเฮาแตกจังๆเข่าจังๆนะคะยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานนะคะ งวดนี้ผู้ใดได้โชคไปแล้วหรือบ่ท่านใดนะคะ รุ่นแนวทาง ของเซียนสมุทรต่อเลยนะคะสูตรหวยรายวันงวดวันศุกร์นี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีแฟนช่องเฮาพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบอีหลีก็จัดนะคะบ่มักบ่ชอบกับผ่านไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยเหมือนเดิมค่ะเซียน งวดนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันของงวดวันศุกร์นะคะเซียน เป็นสูตรหวยลาวพัฒนาบวกมัดรวมฮานอยนะคะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทร
ครับ
งวดวันพุธเป็นสูตรลาวรวมฮานอยแบบนี้ก็เข้าเต็มๆนะคะเซียนงวดที่ผ่านมาเกือบสามตัวแตกนะเข้าตัวเน้นจังๆเลยนะคะเซียน
ครับ
สามแปดแปดสามของเซียนสมุทรเราก็ยินดีกับคนที่มีโชคมากๆนะคะงวดที่ผ่านมา
ใช่
สำหรับงวดนี้คนไหนที่ยังไม่ได้หรือได้ไปแล้ว ก็ลุ้นแนวทางกับเซียนต่อนะคะเซียน เพราะว่างวดที่ผ่านมาเซียนสมุทรเน้นให้จังๆจริงๆค่ะเข้าตัวเน้นก็
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้ได้จังๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับ แฟนช่องเรานะคะเซียน สำหรับฮานอยก็มาสายวิ่งสายรูดแต่ลาวพัฒนาเราไม่พลาดนะคะเซียนงวดนี้ขอให้เข้าต่อเนื่องค่ะลาวพัฒนาเซียนสมุทรเรา
ครับ ครับ
เอา งวดนี้เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียน สูตรรวมเหมือนเดิมนะคะ
ครับ หกเจ็ดแปด
ค่ะสามตัวมีหก มีเจ็ดแล้วก็มีแปดค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี ศูนย์แปด
จับคู่มีศูนย์แปดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะเซียน
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
แล้วก็เจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะเซียน
แล้วก็แปดหก
แปดหกค่ะ
เก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะเซียน
ครับ
อืม ฟันให้เจ็ดชุดเจ็ดหางนะคะ อ่าแล้วก็เลขสามตัวค่ะ
ครับ เลขสามตัวมีหกเจ็ดสาม
สามตัวเซียนสมุทรมี หก เจ็ดสามค่ะเซียน
เจ็ดศูนย์แปด
แล้วก็ เจ็ด ศูนย์แปดค่ะ
แล้วก็แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดค่ะเซียน อ่า
ครับ
ฟันให้สามชุดสามหางเหมือนเดิมนะคะเลขเซียนสมุทรจะจัดให้ไม่เยอะเอาเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนค่อยเน้นให้แฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียนเดี๋ยวทวนไปพร้อมๆแฟนช่องเราเลยนะคะ
ครับ ครับ
นี่คือสูตรของเซียนสมุทรชุดเต็มเลยนะคะวันนี้เซียนสมุทรคัดให้เจ็ดชุดเจ็ดหางเป็นสูตรลาวฮานอยมัดรวมนะคะเลขวิ่งมีหกเจ็ดแปดมีตัวเด่นไหมคะเซียนเลขวิ่ง
เดือนหก
ค่ะฟันไปที่หกนะคะเซียนแล้วก็จับคู่
ครับ
มีเจ็ดชุดเจ็ดหางคือศูนย์แปด ห้าแปด หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดหกแล้วก็เก้าเจ็ดถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวเซียนสมุทรฟันให้สามชุดสามหางคือหกเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์แปดถูกต้องนะคะ อ่าทีนี้เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียน
ครับ เน้นที่ศูนย์แปด
ค่ะ เน้นไปที่ศูนย์แปดค่ะเซียน
แล้วก็ เจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดสามค่ะเซียน
แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ
ครับ
สามชุดสามหางเน้นๆนะคะเซียน เลขสามตัวเน้นตัวไหนมั้งคะ
ครับ หกเจ็ดสาม
ค่ะฟันไปที่หกเจ็ดสามค่ะเซียน
แล้วก็ เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดค่ะ งวดนี้เลขเลขวิ่งเด่นไปที่ตัวไหนนะคะเซียนเดี๋ยวแอดยังไม่ได้วงเลย
ครับ
หกหรือเจ็ดนะ
อ่า หก
ฟันไปที่หกนะถ้าใส่
หกกับแปด แปดก็เหรียญมาแรงเหมือนกันนะแปด
ค่ะสองตัวนะคะเซียนหกกับแปดเนาะสายวิ่งสายรูดให้ซีเราพิจารณาเอานะคะ
ใช่
งวดนี้ที่เซียนชอบมากที่สุดในชุดสองตัวเนี่ย ตัวไหนเอ่ย หรือว่าชอบเท่ากันสามตัวนี้
สักสักศูนย์แปดอ่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าเซียนสมุทรจะฟันไปที่ศูนย์แปดเพราะว่าเลขสามตัวคัดมาให้สองชุดเลยนะคะเซียน อ่าพิจารณาเหมือนงวดที่ผ่านมาเซียนสมุทรก็ชอบเลขสามแปดก็มาเต็มๆนะคะเซียนสามแปดแปดสามเซียน
ใช่ใช่ ใช่
ฟันไปให้สองชุดก็มาจังๆเป็นไงมั้งคะเซียนงวดนี้มีเลขพิเศษอีกไหมหรือไม่มีงวดนี้
วันนี้ ไม่มีเลยไม่ไม่ได้ฟันเลย
ค่ะ แสดงว่าชุดนี้ก็ชอบ
เอาตามแล้วกันเนาะ
ค่ะ ไอ้
เดี๋ยวถ้าฟันอยู่พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ค่ะ
ใกล้ๆ
ค่ะโอเคค่ะเซียนเดี๋ยวโค้งสุดท้ายทางช่องเราจะตาม มาฝากแฟนช่องเหมือนเดิมนะคะเซียนในหวยรัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออก
ครับ
ให้ เซียนสมุทรเรามาเล่า ตัวที่เซียนเน้นแล้วก็ชอบที่สุดในงวดนี้นะคะเซียนเผื่อจะใช่เผื่อจะมาอีกนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเรางวดนี้หวยรายวันเป็นศุกร์สัปดาห์ที่สิบสองก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราแต่ก็รัวๆเข้ารัวๆต่อเนื่องนะคะเซียนขอให้ได้โชคได้ได้ชัยกับเซียนเหมือนเดิมค่ะท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียน
ครับ ครับ
อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดนี้
ครับขอ ขอ เอฟ ซี ช่องแพรพารวยโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปัง สุขสุขคนนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขเซียนสมุทรแตกรัวๆเข้ารัวๆยกช่องเหมือนเดิมค่ะขอขอบคุณแนวทางดีๆค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่สิบสองมกราคมหกเจ็ดนี้ครับท่านผู้ชมหลังจากงวดผ่านมา รับทรัพย์กันไปเนาะๆแล้วนะคะสำหรับเลขเซียนเน้นให้ฟันให้นะคะมาจังๆนะคะลาวพัฒนางวดนี้รุ่นแนวทางกับเซียนสมุทรต่อนะคะเซียนสมุทรเฮาจัดให้คัดให้เน้นๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นสามตัวนะคะ มีหกมีเจ็ดมีแปดฟันไปที่หกกับเจ็ดนะคะสายรุดสายวิ่งค่ะท่านผู้ชมเลขจับคู่เซียนฟันให้เจ็ดชุดเจ็ดหางมีศูนย์แปด ห้าแปด หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะเซียนเน้นให้สามชุดสามหางคือศูนย์แปดเจ็ดสามแล้วก็เก้าเจ็ดเน้นๆนะครับผู้ชมก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กลับหัวไว้แน่จังหน่อยนะคะแต่ว่าชุดนี้เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเซียนกลับให้แล้วนะคะเหลือชุดแปดหกนะคะเซียนบ่ท่านกลับให้นะคะผู้ใดมากก็จัดได้เลยนะคะผู้ชมเลขสามตัวเซียนฟันให้สามชุดสามหางเน้นๆนะคะผู้ชมคือหกเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์แปดนะคะเซียนฟันให้ สองชุดสองหางเน้นๆนะคะคือหกเจ็ดสามกับเจ็ดศูนย์แปดท่านผู้ชมตัวเน้นเพิ่นพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะแฟนช่องเฮาก็หยิบจับ ได้เลยนะคะผู้ชมผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายทั้งช่องขอขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคมันมาในเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ